สวัสดีครับ นี่ก็เป็นชุดสร้างสามล้อนะครับ ส่งมาเมื่อวานก็เลยเอามาลองเทียบดูกับรถเบส <laughs> เป็นล้อแม็กสวยครับ อ่ามีฝาครอบดุมด้วย สวยงามเลยทีเดียว นี่มีเพลา เป็นเพลาไม่ต้องใช้โซ่นะครับ เป็นเพลาเฟืองท้าย เป็นระบบดิสเบรกนะครับ มีดิสเบรกหลังพร้อม มีจานเบรกมาให้ แล้วก็เกียร์ เกียร์ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ผม ผมยังนึกเลยว่า โอ้เกียร์นี่มันสงสัยมันทุกได้เป็นตันเลยมั้ง นี่นะครับเกียร์สวยนะครับ เป็นเกียร์แบบมี slow เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆตรงนี้ นี่นะครับเกียร์ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เป็นสองคันเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ speed กับเกียร์ slow เดินหน้าถอยหลังได้ครับ บล็อกสเตอร์ รูสเตอร์น่าจะเป็นสเตอร์ยี่สิบ ยี่สิบมิลนะครับ ใช้กับพวกเวฟได้นะครับ เวฟสแมสได้ ไทเกอร์นะครับ ใช้ได้ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อยู่จังหวัดตราดนะครับผม เอารถมาทิ้งไว้ให้ทำประมาณ สี่ วัน ห้า วัน เสร็จครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ